ว่าบอกว่าเรื่องราวที่โกบอยสัมภาษณ์ไปนั้นนชท่านนี้ให้ความจริงไม่ครบถ้วน ผลปรากฏว่าความจริงในนั้นกี่เปอร์เซ็นต์
ไม่มีเลยมั้งคะ เขาก็ขี่สวนมาอีกฝั่งหนึ่ง
อืม
เขาก็ยิงเปิดกระจกมายิงปืนสามนัด คิดว่าไม่รอด
เรารู้ไหมว่าเขายิงหนู
คือมันเร็วรู้แล้วว่าเห็นเขาภาพสุดท้ายคือเห็นเขาถือปืนจ่อยิงหนูแล้ว
ตอนนั้นรู้ไหม สวัสดีครับ เอฟ ซี โกบอยครับทุกคนครับขอต้อนรับสู่รายการภัยข้างนอกฮะภัยข้างนอก อี พี นี้ครับสืบเนื่องมาจากที่โกบอยไปถ่ายรายการเพื่อนข้างในที่จังหวัดอ่างทองนะครับก็เป็นคดีพยายามฆ่านะครับแล้วก็ยิงผู้หญิง สิบเอ็ด นัดเรื่องราววันนี้ฮะก็เกิดเกิดจากการที่เราเข้าไปสัมภาษณ์ผู้ต้องขังผลปรากฏว่าครับมันกลายเป็นมี feedback กลับมาจากผู้ที่โดนถูกกระทำหรือผู้ที่เสียหายว่าบอกว่าเรื่องราวที่โกบอยสัมภาษณ์ไปนั้นนชท่านนี้ให้ความจริงไม่ครบถ้วน และก็แทบจะว่าความจริงมีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองในวันนี้ฮะก็ได้รับการติดต่อจากน้องเบลนะครับเพื่อซึ่งเป็นผู้เสียหายแล้วก็มูลเหตุจริงๆมันเกิดอะไรขึ้นสำคัญที่สุดครับน้องเบลตอนนี้ก็คือเป็นผู้พิการขออนุญาตนะต้องใช้คำว่าเป็นผู้พิการก็คือผลกระทบจากการที่ถูกยิงทั้งหมด สิบเอ็ด นัดในครั้งนั้นนะครับแล้วก็ชีวิตเธอจะเป็นอะไรและตอนนี้เธออัปเดตชีวิตเป็นอย่างไรบ้างขอต้อนรับน้องเบลครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นขอบคุณน้องเบลมากเนาะขอบคุณมากที่ติดต่อโกบอยมาแล้วก็วันนี้ก็คือโกบอยคิดว่าโกบอยต้องต้องมีโอกาสให้เบลเข้ามาชี้แจงในมุมของหนูเพราะว่ามันเป็นภาพเรื่องของมือที่สามเป็นภาพเรื่องของอะไรหลายๆอย่างที่คุยกับเบลมีโอกาสคุยกับเบลแล้วเบลบอกว่าไม่มีเลยโกจริงๆแล้วเรื่องราวมันมันจะเป็นแบบนี้อย่างที่หนูเล่าในวันนี้ได้ดูเทปโกบอยไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ ดูค่ะ
แล้วรู้สึกยังไงบ้าง
อืม แค่รู้สึกว่าเขาเขาพูดที่ที่พูดมานี่คือเหมือนเขาแต่งเรื่องเองเหมือนเขาคิดเองแล้วเขาก็พูดไปเอง ทั้งๆที่มันเป็นเรื่องที่ไม่ใช่มือที่สาม
หนูรู้ไหมว่าหนูหนูมาดูคลิปโกบอยตั้งแต่เมื่อไหร่ปกติไม่ได้เป็น F ไม่น่าจะเป็น เอฟซี
ไม่ไม่ค่ะ มาดู
แล้วแล้วรู้เรื่องได้ไง
ก็ก็จากที่แชร์วันนั้นว่าจะมีคลิปลงก็ติดตาม
เดี๋ยวนะก่อนหน้านั้นโกบอยมีการโพสต์รูปลงหนึ่งรูป
ใช่โพสต์ก่อนแล้วก็รอ
หนูรู้เลยว่าเป็นเขา
รู้เลยค่ะ
ทำไมถึงรู้
ก็ดูรู้เลยพอหนูอ่านหนูก็รู้เลยว่าเป็นเขาแน่นอน
อ่านว่ายังไงวันนั้นที่โกบอยโพสต์ถ้าหนูต้องจำได้
ยิงยิงแฟนสิบเอ็ดนัด
จริงๆสิบเอ็ดนัดจริงไหม
จริงค่ะ
นี่คือสิบเอ็ดนัดจริงๆ
สิบเอ็ดนัดจริงค่ะ
ก็รู้เลยว่าเป็นเราแน่นอนนะอ่างทองแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตารอดูคลิป
ใช่ค่ะ ใช่
วันนั้นตอนที่ดูรูปเสร็จปุ๊บอยากจะ ดี เอ็ม หรือว่าทัก inbox มาหาโกบอยเลยไหมว่า
ใช่ค่ะ อยากทักไปเลย อยากอยากให้โกบอยฟังว่าเรื่องที่เขาพูดไปอ่ะมันมันไม่จริงเลย
เหรอ
ใช่ค่ะ
อืมแต่วันนั้นใจเย็นแล้วรอ
รอรอ
รอดูคลิปก่อนรอฟังก่อนว่าเขาจะพูดอะไรผลปรากฏว่าความจริงในนั้นกี่เปอร์เซ็นต์
รอฟัง ไม่มีเลยมั้งค่ะ
เอาตกลงไม่มีเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ที่บอกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ กับทีมงานไม่ใช่ด้วยซ้ำ
ไม่ใช่ หนูมีพยาน มีเพื่อน
เออ
ก็หาความจริงไม่ได้เลย เขาเหมือนเขาคิดไปแล้วเขาก็แต่งเรื่อง
หาความจริงไม่ได้ เรื่องที่เขาบอกคุณมีมือที่สาม
ไม่มีค่ะ จะ จะเล่าวัน วันที่ก่อน ก่อนเกิดเหตุที่จะยิง
เอางี้ก่อนก่อนที่เล่าหลังจากนี้คือเรื่องราวจากปากของหนูจริงๆ
จริงค่ะ
โอเคไปรู้จักกับเขาได้ยังไง
เขารู้จักน้องรุ่นน้องอีกทีหนึ่ง หนูเป็นแฟนเขา เป็นแฟนของรุ่นน้องใน ในกลุ่มเดียวกัน
ก่อนหน้านั้นหนูมีแฟนแล้ว
มีแฟนแล้วค่ะ
อ่าฮะแล้ว
แล้ว แล้วแฟนหนูไป ไปทำธุรกิจสีดำ
ไปทำธุรกิจสีดำ
แล้วก็เลยโดนจับ โดนจับไป
อืม
แล้วเขาก็ตามจีบ ตามจีบ
ตอนนั้นจับกี่เดือนเข้าไปอยู่ข้างในแล้วกี่เดือน
ประมาณ สี่ห้า เดือน
สี่ห้าเดือนแล้วเขาก็ไปตามจีบหนู
ใช่ ตามจีบ เขาบอกว่าถ้า
อืม
ถ้ามาอยู่กับเขาเนี่ยจะเลี้ยงดู จะให้ไปอยู่บ้าน
โกบอยถามหน่อยแฟนหนูเนี่ยก็คือไปคบเป็นเพื่อนกับเขาไหม
เป็นรุ่นน้องกลุ่มเดียวกัน
เป็นรุ่นน้องกลุ่มเดียวกัน
ค่ะ
แล้วอะไรที่เรารู้สึกว่าเออเฮ้ย
เขาบอกว่ามาอยู่กับเขาเนี่ยจะเลี้ยงดู จะไม่ต้องทำงาน จะให้เงินใช้อะไรประมาณเนี้ย
อืม
พออยู่ไปอยู่มาเขาก็เริ่มไม่ เริ่มไม่ให้เรามาบ้านแล้ว
ทำไมถึงไม่ให้มาบ้าน
ไม่ทราบเหมือนกัน พอมาบ้านไม่ถึงสิบนาทีก็ตามให้เรากลับบ้านอย่างเงี้ย
อืม
ไม่ค่อยให้อยากให้มาลูก ไม่ ไม่อยากให้มาดูลูกอะไรประมาณเนี้ย
แปลว่าหนูมีมีมีลูกแล้ว
มีลูกแล้ว
กับแฟนคน
กับแฟนคนก่อนหน้านั้นค่ะ
ก่อนหน้านั้น อ่าโอเค
แล้วเหมือนเราก็ไม่ได้ทำงานเงี้ย ก็จะขอตังค์มาให้ลูกกินให้แม่อย่างเงี้ย
ขอตังค์จากเขา
เขาก็จะเริ่มบ่นเริ่มบ่นเริ่ม
อืม ขอตังค์จากเขา
ใช่ค่ะ
ขอตังค์แล้วพอขอตังค์เสร็จเขาว่าไงบ้าง
เขาก็เริ่มบ่น เริ่มว่าอะไรเงี้ย พอให้ พอขอไปทำงานก็ไม่ให้ไปทำ
โกบอยถามหน่อยก่อนหน้านั้นหนูทำอาชีพอะไร
ก็หนู หนูทำอยู่ร้านอาหารปิ่นโตค่ะ
อ่าทำร้านอาหารเป็นเสิร์ฟ
ปิ่นโต เป็นเสิร์ฟอาหารค่ะ
เสิร์ฟ เสิร์ฟอาหารอยู่
ค่ะ
เออแล้วพอ
พอเลิกกับแฟนคนนั้นไปก็เลยมาอยู่กับเขา
ด้วยความที่ว่าเขาอยู่ข้างในเรือนจำ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ก็มาคบเขาก็มาจีบหนู
ใช่ค่ะ
ตกรอบปองชิ้นก็คือตกตัดสินใจว่าจะมาคบกับเขา
ใช่ค่ะ
พอมาคบกับเขาเสร็จปุ๊บ
สองสาม เดือนแรกก็ดีค่ะ
สองสามเดือนแรกดีดียังไง
ดีจนแบบแบบอยากได้อะไรก็ซื้อให้
อืม support หมดเลยเออ
ตามใจ พอหลังๆมาก็เริ่มว่าเริ่มด่า
ด่าเรื่องอะไร
ใช้เงินเยอะอะไรประมาณเนี้ย
แล้วหนูใช้เยอะไหมเดือนเดือนหนูใช้เท่าไหร่เอางี้ดีกว่า
แล้วแล้ว อื้อฮือ ไม่ถึง สี่ห้าพัน เลยค่ะ
นี่ถือใช้ใช้เยอะแล้วเหรอ
แล้ว แล้วขอให้เหมือนให้หนูทำงาน
หนูเอาจริงๆนะที่หนูพูดพูดจริงๆแล้วเขาฟังไอ้เดี๋ยวถึงไปคุยในคุกกูต้องมากลับไปสัมภาษณ์ในคุกอีก
จริงๆค่ะ พูดจริงค่ะ <chuckles> หนูพูดจริงค่ะ
เออเออเออ
ประมาณเนี้ยค่ะแล้วแล้ว
เดือนหนึ่งใช้สี่ห้าพันถือว่าเยอะแล้ว
ถือว่าเยอะแล้วค่ะ
เออ
แล้วเขาก็ให้หนูไปทำธุรกิจกับเขา สีดำ
ทำธุรกิจเขาทำธุรกิจอะไร
สีเทา
สีเทาหรือสีดำ
จะให้เป็นสีเทาสีดำดี
ให้คุณไปทำอะไร
ถืองานให้เขา
อืม
ขายยาให้เขา
อืม
ประมาณนี้ค่ะ พอไม่ทำก็ ก็ขู่ว่า
ตอนแรกที่เขาอยู่ๆเขาเขาเขาคบกับคุณเขาบอกว่าเดี๋ยวจะเลี้ยงดูไม่ต้องทำอะไรเลย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะเลี้ยงดู
เลี้ยงดูเอง
พอหลังนั้นพออยู่ได้กี่เดือนแล้วเขาให้คุณเริ่มทำแล้ว
เริ่มทำ
ให้อยู่กี่เดือนอยู่กันกี่เดือนเขาถึงให้คุณเริ่ม
สองสาม เดือนค่ะ
สองสามเดือนแล้วเขาพูดอะไรกับครั้งแรกให้คุณทำ
ก็เหมือนแบบเนี่ยช่วยทำงานเดี๋ยวจะให้เงินนะ ใจก็ไม่อยากทำ แต่ แต่อยู่อย่างนั้นก็ต้อง ก็ต้องทำค่ะเพราะใช่ต้องทำ
ก็เขาบังคับแล้ว อืม
แล้วพอเราไม่อยากทำก็เริ่มตบตีเราแล้ว
เดี๋ยวดินี่เอาเรื่องจริงมาคุยนะ
เรื่องจริงค่ะ
คนเราไม่ทำอยู่ๆตบตีกันเลยเหรอ
หนู หนูก็ไม่คิดว่าเขาจะทำค่ะ
อืม
เริ่มเริ่มตบ
จริงๆมันก็มีสาเหตุว่าเออทะเลาะกันแล้วก็เถียงกันแล้ว
ใช่ทะเลาะกันเพราะว่าเพราะว่าขอเงินหนูไม่ทำงานให้เขาไง
ถึงจะตบตี เออ
เขาเลยแบบว่าเริ่มด่าเริ่มว่า
อืม
พอก็เริ่มลงมือ
อืม
แม่เขายังยังยังห้ามไม่ได้เลย
อืมห้ามตัวเขาเองไม่ได้
ไม่ได้อะเขาก็เริ่มตบเริ่มตีหนูก็เริ่มโทรบอกเพื่อนแล้วว่า
ตบตีครั้งแรกสาเหตุเกิดจากอะไรไม่ทำงานเหรอ
ไม่ไม่ไม่ยอมทำงานให้เขา
เขาให้หนูไปทำงานแล้วหนูไม่ทำ
ทำงานสีดำ
อ๋อบังคับไปทำงานสีดำให้ไปส่งของอะแหละ
ใช่ ใช่ แล้วเราทำไปเราเรากลัวไงว่าจะติดคุกอะไรเงี้ย
เออฮะ
ก็คิดว่าไม่อยากทำอ่ะ
ไม่อยากทำ
ใช่
อืม
เขาก็เลยแบบเริ่มว่าเริ่มเตะตบตีเอาง่ายๆ
ไม่แล้วคุณเถียงไหมล่ะ
เถียง
เอาคุณเถียง
ใช่เถียง เพราะเราไม่อยากทำไง
เออพอหลังจากนั้น
เริ่มเริ่มบอกเพื่อนแล้วว่า
อืม
เนี่ยมันให้ทำอย่างนี้นะ
อืม
อย่างนี้ตบตีอย่างนี้แล้วพอเริ่มเริ่มทนไม่ไหวแล้วก่อนเกิดเหตุเพื่อนเขาอะไปบอกเพื่อนเพื่อนเขาอีกคนนึง
อืม ครับ
ว่ามีหมายจับที่อ่างทอง
อืม
แล้วเพื่อนคนนี้เขาเลยแบบว่ากลัวที่จะโดนจับ
อืม
ก็เลยบอกว่าต้องทำไง พงนี้ก็เลยบอกว่าเอาเงินมาแปดหมื่น
อืม
เดี๋ยวจะเอาให้เขาไปลบหมาย
เอาเงินจากใคร
จากคนเพื่อนเขา
อ๋อมีเพื่อนเขาติดต่อมาบอกว่าเนี่ยตอนนี้มีหมายมาแล้วนะมีหมายเรียกหรือหมายจับอะไรก็แล้วแต่จากตำรวจ
ใช่ มีหมายมา ใช่ ใช่
มาบอกว่าเออจะมีเรื่องของธุรกิจสีดำ
ใช่
พอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บก็คือ จะแก้ไขพงแก้ไขยังไงดีพงก็เลยบอกว่าเอาเงินมาแปดหมื่นเดี๋ยวเขาเคลียร์ให้
ก็เอาเงินมา ใช่ เคลียร์ให้
ถูกไหม
ถูก
อืม
แล้วพอเอาเงินมาให้แปดหมื่นปุ๊บ ได้เงินไปแล้ว
อืม
แล้วแล้วเขาไม่คิดว่าว่าหนูจะจะคุยกับตำรวจคนนี้ได้
อ่าคุยกับเจ้าหน้าที่คนนี้อืม
ใช่แล้วพอคุยปุ๊บ หนูก็เลยบอกเพื่อนคนนี้ว่า พี่เงินแปดหมื่นเนี่ยไม่ถึงเขานะ คือเงินเนี้ยเขาเอาไปใช้กับลูกพี่เขาเอง
เอาแล้วคุณไปพูดทำไมอ่ะ
คือนั่นแหละ คือคือพอหนูพูดไปปุ๊บ เรื่องคนอื่นไงเขาก็เลยแบบทะเลาะกันเนี่ยตีตีหนักเลย
อืม
เพื่อนเพื่อนหนูก็จะเอาตัวหนูออกไปจากบ้านนี้
อ่านี่พอคุณไปพูดโกบอยถามก่อนแล้วคุณไปพูดทำไมคือผัวเราอ่ะเขาเป็นผัวเราอยู่เขาเป็นสามีเรา
คือหนูหนูคือเพื่อนกันนะรู้จักกันในนั้นนะก็ไม่อยากให้เขาทำแบบนี้ไง
เออ
ไม่อยากให้ไปโกหกเพื่อนอย่างนี้
แต่คุณดันไปพูดบอกกับไอ้คนที่เขาเอาตังมา
ใช่ ใช่ค่ะ
พูดเพื่อ
อันนี้อันนี้ก็พูดเพื่อที่แบบไม่ไม่อยากให้เขาทำกับเพื่อนกับแบบนี้ไง
แล้วทำไมคุณไม่เลือกที่จะพูดกับกับแฟนคุณ
พูดแล้ว
พูดว่า
ทำแบบนี้ทำไม
อืม
เขาบอกไม่ต้องมายุ่ง
เรื่องนี้ถ้าเราไม่พูดได้ไหมเออถ้าถ้าโกบอยถามในมุม
ไม่พูดก็ได้แต่คือว่าไปเข้าไปยุ่งเองอะก็เลยก็เลย
หนูเข้าไปยุ่งเอง
ใช่
อืม
ก็ไม่อยากให้เพื่อน ไม่อยากให้แฟนทำอย่างนี้ แล้วก็ไม่อยากให้เพื่อนโดนทำแบบนี้
อืม
ก็เลยพูด
ก็เลือกเลือกเลือกที่จะพูดเคยคิดมั้งว่าสิ่งที่เราพูดไปจะมีผลกระทบหรือผลเสียกับตัวเราเอง
ไม่ทันได้คิดเหมือนกัน
แต่เรายังไม่ทันได้คิดปากไวเราเป็นคนปากไวไหมหรือเราเป็นคนอะไรคือโกบอยต้อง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 คุยในต้องเข้าใจนะโกบอยเป็นมุมมองตรงกลางนะโกบอยก็คือเปิดโอกาสให้หนูมาคุย
ใช่ค่ะ ใช่ เข้าใจค่ะ อาจจะ อาจจะปากไว
อืมพูดไม่ทันได้คิด
พูดไปใช่ ไม่ทันได้คิด
เพราะว่าผลกระทบถ้าเราพูดไปมันจะมีผลกระทบกับแฟนเรา
ใช่
แต่เราก็แค่พูดไปว่าเฮ้ยเงินไม่ได้
ก็ก็ไม่คิดว่าจะจะเป็นเรื่องใหญ่
แต่วงการสีดำถ้าเกิดว่าเรื่องบิดเรื่องเงินเนี่ยมันถือว่าถึงชีวิตหนูรู้มั้งไหม
ไม่รู้ค่ะ
ไอ้ตอนนั้นหนูไม่รู้แต่ถึงเวลาพูดไปแล้วเกิดอะไรขึ้นในวันนั้น
ไม่รู้ เขาก็บีบคอ
เดี๋ยวดิมันต้องมีการแฟนเราต้องคุยกับเพื่อนเราก่อนที่ไปรับเงินป่ะก็ต้องคุยกัน
ก็หนู อันนั้นน่ะให้เงินเสร็จแล้วเรียบร้อย
เออให้เงินเสร็จแล้ว
แล้วแล้วพอตกตกเย็นกลางคืน
อืม
หนูโทรโทรหาเพื่อนเขา
อืม
บอกว่าเรื่องเรื่องเนี้ยเงินไม่ถึงเจ้าหน้าที่นะ
แสบ
ประมาณนี้
คุณคิดว่าคุณแสบไหมอ่ะ
แสบ
อ่า
ประมาณนี้แล้วก็เขาก็เลยโมโห
เออ เดี๋ยวดิกลายเป็นว่าไอ้คนนี้ให้เงินไปแล้วโทรมาเคลียร์กับแฟนเรา
ให้เงินไปแล้ว ใช่เขาเขา
หรือว่ามาที่บ้าน
โทรมาก่อน
โทรมาเคลียร์กับแฟนเราเฮ้ยแล้วเขาโทรมารู้ไหมว่าเขาคุยอะไรกัน
โทรมาก่อนแล้วพอ คนไหนโทรมา
ไอ้คนที่ได้ให้เงินแฟนเราไป
ก็บอกอ้าวแล้วแล้วแล้วที่ให้
มึงเอาเงินกูไปแปดหมื่นละ
ใช่เอาเงินไปเอาไปทำอะไรแล้วเหมือนก็บอกว่าแล้วมันก็เหมือนแถไปบอกว่าก็ให้เขาไปแล้ว
อืม อืม อืม
ให้เขาไปแล้วถึงมือเขาแล้วอะไรประมาณเนี้ย
เออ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 
ก็เหมือนแถไป
เออ
แล้วทีนี้
แล้วเขาเถียงว่าอะไรว่าก็ไอ้กิ๊บไอ้ไอ้ไอ้เบลมันบอกเองอ่ะหนูเบลเบลใช่ไหมหนูชื่อเบลไอ้เบลมันบอกเองว่าเงินมึงเงินไม่ได้เขาพูดงั้นป่ะ
ใช่ใช่ ใช่ หนูก็บอกว่าไม่เชื่อไม่เชื่อก็โทรหาพี่คนนี้ได้เลยเจ้าหน้าที่คนนี้ได้เลยเขาไม่คิดว่าหนูจะคุย
เออ
คุยกับเจ้าหน้าที่คนนี้ได้ไง
โอ้แกนี่มันแสบเหมือนกันนะพอ
แล้วก็
เออพอเขาพูดเสร็จปุ๊บ
พูดเสร็จเขาก็เริ่มตบตีหนูแล้วแต่ยังคาสายกับพี่บูมอยู่
มามามาไม่ให้เขาคุยกันก่อนยังยังไม่ตบตีหนูเอาเรื่องเรื่องเรื่องเขาคุยกันก่อนหนูรู้ว่าเขาคุยอะไรกัน
เขาคุยแค่นั้นค่ะ
คุยแค่นั้น
แล้วแล้วก็เหมือนจะมาเคลียร์กันที่บ้าน
มาเคลียร์จะเคลียร์กันที่บ้านแล้วหลังจากนั้นวางสายเสร็จ
ใช่ ยังไม่วางเขาตบตีหนู
ตบตีในสายโทรศัพท์เลย
ในสายเลยแล้วทีนี้เขาก็เลย
เพราะว่าเพราะว่าฝั่งนู้นเขาอ้างว่ารู้จักคุณด้วยเหรอคุณเป็นคนบอก
คือเหมือนเพื่อนเพื่อนอยู่ในวงเดียวกันเงี้ยค่ะ
อืม
เขาก็สนิทกันก็เหมือนอยู่อยู่กลุ่มเดียวกันอะไรประมาณเนี้ย
อธิบายโกบอยหน่อยคือแปลว่าไอ้คนที่ให้เงินมาให้เงินพงมาเขาบอกเขาอ้างไหมว่าหนูเป็นคนพูดว่าเงินไม่ถึงมือเจ้าหน้าที่
เขาก็พูดบอกว่าหนูเป็นคนพูด
อ่าเอางานมาแล้วสิ
ใช่ว่าหนูเป็นคนพูด ใช่
พอ
ใช่
หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บไอ้นี่คือการตบครั้งแรกไหม
ไม่ครั้งที่สาม
ครั้งที่สามวันนั้นเขาอยู่มีสายเสร็จปุ๊บแล้วเขาเรียกหนูมายังไง
เขา
ก่อนจะตบหรืออยู่ๆก็พัวเลย
เหมือนโมโหเหมือนเหมือนโมโหปุ๊บแล้วก็ขึ้นเลย
โมโหในสาย
โมโหในสายแล้วก็ขึ้นเลย
ขึ้นเลย
แล้วเขาก็ตบ
แล้วตอนนั้นหนูอยู่ไหน
อยู่ในห้อง
อืม
อยู่เขาสองคนเนี่ยแล้วก็คุยกับพี่คนนั้นอยู่
อ่า
เขาก็ตบแล้วก็บีบคอแล้วทีนี้พี่บูมเห็นท่าไม่ดีเขาก็เลยขี่รถมากับเพื่อนผู้หญิงหนูอีกคนนึง
อ่า
มาหาที่บ้านมาอยู่หน้าบ้านเนี้ยเขาก็เหมือนยื้อกันอะ
ครับ
เขาก็อุ้มกระชากหนูไม่ให้ไปกับเพื่อนคนนี้
อืม
แล้วหนูก็เลยไปกระซิบกับเพื่อนผู้หญิงบอกว่ามันไม่ให้ไปแน่เลย
อืม
รอรอไปพรุ่งนี้รอมันหลับดีกว่า
อืม
ทีนี้ก็เลยแยกย้ายกัน
เรารู้ไหมว่าพงมีปืน
รู้ค่ะ
ธุรกิจของเขาหนูเคยเห็นปืนเขาไหม
เคยค่ะเคยเก็บปืนให้เขาอยู่
เคยเป็นคนเก็บปืนให้เขาด้วยซ้ำไปแล้ววันนั้นปุ๊บมาฉุดกระชากแล้วหนูรู้ว่าเกมนี้คือหนูไม่สามารถไปได้
ใช่ค่ะ ไม่
ต้องรอให้ใจเย็น
ใช่ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นกับหนูต่อ
ก็เขาเขาก็ไม่ไม่ไม่ได้มาเถียงไม่ได้อะไรกันต่อนะ
ไม่ทะเลาะกัน
ไม่ทะเลาะกัน
ตบตีกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใช่เงียบ
ตอนนั้นอาการเป็นยังไง
คือหนูก็ร้องไห้เขาก็เงียบเล่นโทรศัพท์พอ ตีสี่ตีห้า
อืม
เขาหลับ
อืม
ทีนี้หนูก็เลยไปอาบน้ำแล้วก็โทรให้ให้ให้เพื่อนอะบอกให้น้องคนนี้มารับที
อืม
ก็เลยให้เขามารับ
ให้น้องคนไหน
น้องที่บอกว่าเป็นเป็นน้องคนชื่อพงษ์อะค่ะที่ที่เขาเลี้ยงมาเงี้ยแต่ว่าไม่ได้อยู่กับพงษ์แล้วอยู่กับอีกที่หนึ่งอยู่บ้านเขาผู้ชายค่ะ
อ่าฮะ เป็นผู้ชายผู้หญิง แล้วหนูไปทำไมหนูไปสนิทกับเขาให้เขามารับ
เหมือนเพื่อนหนูผู้หญิงอะให้ให้ให้น้องคนนี้มารับเพราะเพราะไม่กล้ามารับเองกลัวกลัวพงษ์จะทำร้าย
อืม อ๋อ เออ อ่าฮะ
ประมาณนี้ค่ะ
แล้วสิ่งที่มันมารับนี่คือ มันไม่กลัวพงทำร้ายเหรอ ไอ้น้องผู้ชาย
ทุกคนกลัวหมดแต่คือว่าหนูบอกว่าเขาหลับแล้วแล้วหนูเอากุญแจรถเขาไปซ่อนก็เลยก็เลยออกมาแล้วแม่เขาก็ถามว่าหนูจะไปไหนหนูบอกว่าจะให้น้องพาไปโรงพยาบาลบอกปวดท้อง
อืม อืม
ก็เลยได้ออกไป
อืม
ก็เลยให้ให้ให้เพื่อนผู้หญิงอะมารับอีกทีหนึ่งไปส่งที่โรงแรม
ขอแทรกนิดนึง เมื่อกี้หนูคุยบอกว่าตอนออกมาจากบ้านเจอแม่เขา
เจอแม่
แปลว่าการตบตีทุกครั้งแม่เขารับรู้
แม่รับรู้ทุกเรื่อง
แล้วทำไมผู้ใหญ่เขาไม่ห้าม
ห้ามไม่ได้
ห้ามพงไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
อืม
ห้ามไม่ได้
พอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บได้ออกไปแล้ว
ได้ออกไปแล้ว
ไปเปิดโรงแรม
เปิดโรงแรม
แล้วผู้ชายที่บอกมือที่สามนี่ล่ะ
ไม่มีค่ะหนูไปถ่ายรูปหน้ากระจกคือในในพื้นหลังโรงแรมจะเห็น
อืม
เขาก็เลยมาตามตามมาจากตามมาจากพื้นห้องที่ที่โรงแรมที่ที่ เขาเหมือนเขาถามอะว่าว่าในป่าโมกอะ
อืม อืม
มีมีโรงแรมแบบนี้ไหมใช่เขาก็เลยตามมาตอนประมาณตีหนึ่ง
แบบนี้ไหม เออเออ ครับ
หนูว่าระแวงอยู่แล้วหนูได้หนูไม่นอนนอน
ไอ้นี่คือข้ามวันแล้วนะ ข้ามอีกวันนะ เพราะคุณออกมาตอนตีห้า
ข้ามอีกวันหนึ่งแล้ว ใช่ค่ะ
อ่า โอเค
แล้วพอตอนตีหนึ่งหนูได้ยินเสียงรถเขามาหนูจำเสียงรถเขาได้
อืม
ก็มาเคาะเรียกหนู
อืม
หนูก็เลยโทรหาเจ้าของโรงแรม
อืม
บอกว่าพี่ถ้ามีผู้ชายคนนี้มามาบอกว่าหนูไม่อยู่นะเขาบอกว่าบอกไปแล้วว่าอยู่
อืม
แต่ไม่สามารถมาเปิดห้องให้ได้กลัวมีปัญหาแล้วรับผิดชอบไม่ได้อะไรประมาณนี้หนูก็เลยให้หนูก็เลยปลดบล็อกเฟซเขาเพื่อที่จะโทรบอกเขาว่ากลับไปก่อนนะถ้ากลับไปเดี๋ยวเดี๋ยวจะตามรถตามขี่รถไปเคลียร์ไปคุยด้วย
อืม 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 อืม
เขาก็เลยกลับหนูก็เลย
ทั้งๆที่ว่าอยู่ เขาอยู่ข้างนอก คุณอยู่ในห้องแต่คุณไม่เปิดห้องให้
ใช่ ไม่กลัว
แต่เขาก็เคาะประตูเรียกคุณอยู่นั่นแหละ
ใช่ค่ะ
แต่เขาเลือกที่จะกลับ
กลับพอนั่นพอกลับปุ๊บหนูก็เลยกลับมาบ้าน
อืม
กลับมาบ้านปุ๊บแม่บอกว่าวันนี้มันมาหาที่บ้านนะมาตามตัวที่บ้านใช่มาตามตัวที่บ้านแม่บอกอยู่ไม่ได้หรอก
มาบ้านที่นี้เลย อืม อืม อืม
ก็เลยไปอยู่กับเพื่อนที่แสวงหา
แต่ว่าคุณ คุณกลับมาที่บ้านเสร็จปุ๊บ แม่บอกว่าเมื่อกี้เมื่อกี้พงมาตาม
อยู่ไม่ได้ ใช่
คุณก็หนี
หนีอีก
ก็หนีอีก เพราะว่าไม่ปลอดภัย
ใช่ค่ะ
เออ
ก็ไปอยู่กับเพื่อนที่แสวงหาแล้วพอเหมือนเขารู้อีกว่าหนูก็อยู่กับเพื่อนคนนี้เขาก็ตามตามมาเฝ้าไม่ได้เข้าบ้านนะอยู่ตรงหน้ารั้วประตูเงี้ยเฝ้าทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะ
มาที่นี่นะ
ที่ที่แสวงหาบ้านเพื่อน
ออกไปไปบ้านเพื่อน
ใช่ค่ะ
ไม่เข้าบ้าน
ไม่เข้าบ้านเข้าไม่ได้
แต่อยู่แต่อยู่รอแต่ที่หนูก็อยู่
อยู่ นอกรั้ว
เขารู้ว่าหนูอยู่ไหม
อยู่
เขาเห็นหนู
คือคือเหมือนเขาน่าจะเห็นเพราะเขาตามหนูตลอดเลย
เออ
แล้วเฝ้าหน้ารั้ว
อืม
ติดเครื่องนอนในรถ
อืม
เฝ้าตลอดเลย
อืม
แล้วก่อน
แล้วได้โทรคุยกันไหมหนูได้โทรหาเขาอีกไหม
ไม่ค่ะไม่ได้ติดต่อเลยมีแต่ติดต่อกับเพื่อนผู้หญิงว่าบอกกับพงว่าอย่ามายุ่งเลยนะอย่ามายุ่งกับมันเลยมันกลัวอะไรประมาณเนี้ย
อืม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 
ก็พูดว่าให้มันกลับบ้านเถอะจะไม่ทำอย่างเงี้ยหนูก็กลัวไม่กลับแล้วคืนก่อนที่จะโดนยิงคือหนูไปตลาดอ่างทอง
อืม อืม ครับ อืม
เขาก็ขี่สวนมาอีกฝั่งหนึ่ง
อืม
เขาก็ยิงเปิดกระจกมายิงปืนสามนัด
ถ้าเรา เราไปเห็นได้ไง ได้ยินเสียง
คือคือได้ยินเสียงหันไปดูว่ารถเขาบอกกับเพื่อนว่าเฮ้ยพงว่ะ
อืม แปลว่าเขาเห็นคุณเหรอ
เขาเห็น
เขาเห็นคุณแล้วก็ยิง ยิง
ยิงลงน้ำเลย
ยิงลงน้ำสามนัด
สามนัด
ก่อนที่คุณ ก่อนที่จะยิงคุณวันนั้น
ใช่ค่ะ
อ่า
แล้วแล้วเขาก็ไปบ้านที่หนูโดนที่ที่เกิดเหตุอะค่ะ
ครับ
คืนนั้นอะและไปวางปืนไปวางปืนไว้แล้วเขาไปเซเว่น
อืม อืม
หนูถ่ายปืนเขาไว้
อา
ถ่ายไว้
ให้เห็นว่านี่คือปืนเขา
ใช่
อา
ก็
ถ่ายไว้เพื่ออะไร
เหมือนมันมันเหมือนแบบ
มีเซนส์
มีเซนส์ว่าไม่ปลอดภัยอะ
อืม
บอกกับมิ้นว่าเอ้ยบอกกับเพื่อนว่าเช้าอะพาไปแจ้งความหน่อยได้ไหมกลัว
กลัวเรื่องอะไร
ใจแป้วไปแล้วว่าเขาพกปืนนะพี่
อะฮะ
จะร้องไห้
ไม่เป็นไร
เหมือนพอกินข้าวปุ๊บไปแจ้งความกลับมาเหมือนตำรวจอะรู้จักกับพง
ครับ
โทรแค่โทรมาหาพงว่าอย่าไปทำน้องนะ
อืม
อย่าไปยิงพอกลับมาหนูยังไม่ทันได้ได้หนูกำลังจะออกไปร้านค้ามั้งเขาถามหนูว่าไปแจ้งความจับเขาทำไม
อืม เจอ เจอ เจอหนูแล้วเหรอ
เจอแล้ว
ตอนนั้นที่ไปร้านค้าเนี่ย เท่าเท่าที่โกบอยดูในข่าวที่เป็นกล้องวงจรปิด
หนูหนู ระหว่าง ระหว่างเขาไปกินข้าวหนูอยู่โรงพัก
อะฮะ
หนูหนูอยู่โรงพักเขากินข้าวอยู่
เอ่อ ตอนนั้นกำลังสั่งข้าวกะเพรา
ใช่
ใช่ไหม
แล้วแล้วพอ
ตอนนั้นหนูอยู่โรงพัก
แล้วพอหนูกลับมาแล้วเขากินข้าวเสร็จมาอยู่ในห้องในบ้านหลังนั้น
เออ เออ เออ
แล้วพอหนูออกมาจากห้องเพื่อที่จะไปซื้อน้ำ
ครับ
เล่นโทรศัพท์ด้วย
อา
แล้วก้มหารองเท้า
อา
เขาถามว่ามึงไปแจ้งความจับกูทำไม
ตอนนั้นบ้านเป็นบ้านใครอะ
บ้านบ้านเพื่อนบ้านแฟนเพื่อน
อ้าว แล้วไหนคุณบอกว่าเขาเข้าบ้านไม่ได้ อันนี้คนละหลังอะ กับ กับอีกที่หนึ่งแล้วที่
คนละหลังค่ะ
คนละหลัง อันนี้คือคุณไปหลังจากไปแจ้งความ
คนละหลัง ใช่ค่ะ
หลังจากไปแจ้งความแล้วกลับมา
กลับมา
แล้วเขารู้ได้ไงว่าคุณไปแจ้งความ
ตำรวจโทรมาหา
ตำรวจที่รู้จักกับเขา
ใช่
บอกว่าอย่าไปทำอะไรน้องเขานะ
ใช่พอพอวางสายปุ๊บหนูมาถึงบ้านปุ๊บออกมาหารองเท้าก้มหารองเท้าอยู่หน้าบ้าน
อืม
เขาก็ถามแจ้งความจับเขาทำไมหนูยังไม่ยังไม่ทันได้พูดเลยเขาก็ชักปืนนั่งยิงหนูเลย
อืม ยายตอนที่พงษ์เขามาที่บ้านน่ะ เขามาขู่อะไรหลานเราบ้างครับ
ขู่เปิดปืนมาด้วย
เอาปืนมา
จ้ะมามามาที่รถน่ะ
เออ
เขารถมาจอด
ครับ
แล้วเขาก็มาขู่
เออ
ไม่ฉันก็บอกว่าหลานยังไม่อยู่
ครับ
มันก็ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
มันไม่เชื่อว่า
แล้วเขาไม่เชื่อแล้วเขาทำไงบ้าง
เขาก็พูดว่าถ้าถ้าทำไม่ดีก็จะยิง
จะยิง
จ้ะ
ยิงยายเหรอ
จ้ะจะยิงยาย
เขาขู่แบบนั้นเลยเหรอ
จ้ะก็ยายอยู่บ้านคนเดียวอ่ะ
อ๋อ ครับ
เนี่ยอยู่บ้านเนี่ยเขาไป
ยายกลัวไหมอะ แล้วเขามีพฤ ยายกลัวไหมตอนนั้น
ก็ก็สะดุ้งเหมือนกันเนี่ย
อืม
พ่อคุณกลัวเหมือนกัน
แม่ตอนที่เจ้าพงษ์มาเขาเคยมาขู่อะไรแม่บ้างไหม
เคย เคยเข้ามาบอกว่ามาตามหาลูกสาว เพราะหาไม่เจอ เพราะว่าตอนนั้นเขาก็หนีไปไหนเราก็ไม่รู้
อืม ครับ ตอนนั้นลูกสาวเราหนี
แล้ว ใช่ เพราะว่ามาอยู่นี่ไม่ได้ เขามาตามตลอดเลย
อืม
แล้วก็บอกว่าถ้าเกิดวันไหนไม่เจอนะ เขาจะมายิงทั้งบ้านเลย เขามา
ยิงยิงทั้งบ้านเลย เขา เขาเป็นคนพูดกับแม่เองเลยเหรอ
ใช่ ใช่ เขาพูดอย่างงี้เลย
แล้วเขาขู่กับแม่ว่าไงบ้าง
เขาบอกว่าจะยิงยก ยกทั้งครอบครัวเลย เขาว่าอย่างงี้แล้วพอเขานั่นเขาก็ไป
อืมอืมอืม
แล้ว
ตอน ตอนที่เรา เรา เรา ลูกเราคบเขาอะ เราเคยห้ามลูกบอกว่าให้เลิกซะเถอะหรืออะไรยังไงบ้างไหม
เคย เคย เพราะว่า ตอนมาบ้านทีไรไม่เกินห้านาทีสิบนาทีอย่างเงี้ยเขาจะโทรตามเลยจะมาอยู่กับแม่กับลูกไม่ได้เลยเขาจะโทรตามพอนี่ยังไม่ทันนั่งเลย
อืม อืม
โทรต้องรีบกลับไปแล้ว
ครับ รู้ไหมนัดแรกโดนตรงไหน
ไม่รู้เลยพี่แต่แต่รู้ว่าเข้าตัวหมดสี่นัดแรกแล้วเหมือนเหมือนล้มไปแล้วอะนะไม่ไม่ไม่น่าจะรู้สึกแล้วแล้วก็มาซ้ำอีกจนหมดแม็ก
ไม่รู้เลย น้องเบลบอกกูไว้ว่าสี่นัดแรกทำให้หนูสลบไม่รู้สึกแล้ว
แต่เพื่อนบอกว่าไม่ไม่สลบเหมือนเหมือนยังแบบชักเหมือนแบบยังดิ้นอยู่อะแต่หนูอะตัวหนูเองอะไม่รู้แล้วไม่รู้สึกแล้วสี่นัดแรกแล้วเขาก็มาซ้ำอีกซ้ำซ้ำอีกหกหรือกี่นัดสิบเอ็ดนัดอะทั้งหมดอะ
อืม อืม สิบเอ็ดนัด
แต่ตำรวจบอกว่าเจอปอกอะสิบเจ็ดนัดปอกสิบเจ็ดแต่เข้าตัวหนูสิบเอ็ด
ปอก โอ้โห
ใช่ค่ะ
แต่วันนั้นที่เขาให้โกบอยสัมภาษณ์ตัวลูกมันสามารถใส่ได้สิบเจ็ดแต่เขาวันนั้นเขาใส่ได้สิบเอ็ด
วันวันแรกรอบแรกขึ้นศาลหนูไม่ได้ไปเพราะหนูยังติดเตียงอยู่เขาเขาพูดว่าเจอสิบเจ็ดปอก
สิบเจ็ดปอก
แต่สิบเอ็ดนัดจะเข้าตัวหนู
สิบเอ็ดนัดอยู่ในตัวหนู
ใช่ค่ะ
มีทะลุมีอะไรบ้างไหมหรือว่า
ก็มีทะลุ
ลูกกระสุนอยู่ในตัวหนูหมด
แขนเนี่ย อยู่อยู่ในตัวเลยอันเนี้ยอยู่เข้าตัวหมดเลยค่ะ
โอ้โห
สิบเอ็ดนัดเนี่ย
สี่นัดแรกไม่รู้สึกตัวแล้ว
ไม่ค่ะ
ไม่รู้แล้วแต่ตอนที่เขายิงซ้ำรู้สึกโทษนะโกบอยไม่รู้จริงเจ็บไหมหรือว่าอะไรยังไงหรือว่ารู้สึกหรือไม่รู้แล้ว
ไม่รู้ ค่ะ มันมันเหมือน เหมือนเราไม่รู้สึกอะเหมือนมันจุกเหมือนมันจุกเข้าไปอะ
รู้สึกว่า
จุก
ตัวเองไม่รอดไหมตอนนี้เรารู้ไหมว่าเขายิงหนู
คิดว่าไม่รอด คือมันเร็วรู้แล้วว่าเห็นเขาภาพสุดท้ายคือเห็นเขาถือปืนจ่อยิงหนูแล้ว
ตอนนั้นรู้ไหม อืม
จ่อยิงแล้วแล้วก็ไม่ไม่รู้สึกตัวแล้ว
อืม
ก็ก็คิดในใจว่าเหมือนเราฝันไปเลยอะ
อืม
ใช่ก็แบบนึกถึงแม่นึกถึงลูกเลย
อืม
ยังไงก็ไม่รอด
แต่ก็บอกว่าครั้งนั้นสิบเอ็ดนัดของหนูทำให้หนูหลับไปจนอีกอาทิตย์หนึ่งถึงตื่นหลับไปเจ็ดวัน
เจ็ดวัน
ไม่รู้สึกตัวอะไรทั้งสิ้น
ใช่ฝ่าจะได้ผ่าตัดอะหมอบอกกับแม่ว่าให้ทำใจเลยเพราะว่ามีโอกาสรอดยี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้เป็น เป็นใครก็ต้องทำใจสิบเอ็ดนัดเข้าตัวเป็น
ใช่
น้องสลบไปกี่วัน
โหเป็นอาทิตย์เหมาะ
แล้วรู้สึกยังไงกับผู้ชายคนนี้มั้ง
โอ้โหเกลียดมากแบบคนเราอ่ะมันไม่น่าจะทำเพศเดียวกับแม่มัน
อืม
มันก็เอาผู้หญิงอ่ะแค่ตีแค่ต่อย
ครับ
ก็แค่นี้พอแล้วอันนี้ต้องมายิงยิงไม่ว่านะแถมอ่ะ
อืม
จะเอาเอามีดอ่ะ
อืม
จะแทงอีกพอดีเพื่อนอ่ะ
อืม
เพื่อนอะดึงมีดไว้ทัน
คือจริงๆแล้วคือเขายิงเสร็จปุ๊บเขาจะเอามีดมาซ้ำอีก
ใช่ใช่
แต่ตอนนี้คือเพื่อนดึงมีดห้ามไว้ก่อน
อืมอืม
สิบเอ็ดนั้นมันก็หนักหนักไปแล้ว
โอ้มีแต่คนเขาบอกว่าไม่รอดทางนั้นเราเองเราไปเห็นลูกสภาพวันแรกเราก็คิดว่าไม่รอดแล้วอ่ะ
อืม ครับ
นั่งทำใจไม่ได้อ่ะแล้วพอวันนั้นไปที่ศาลไปแจ้งไปทางที่ตำรวจอ่ะ
ครับ
เขาบอกว่าแจ้งไอ้นี่ไปเลย
อืม
เอาข้อหาถึงที่สุดเลยไม่ต้องว่าไอ้นี่มัน
ครับ อืม
แล้วก็เขาก็บอกกับเราว่าให้เราไปที่ศาล
อืม
ไปบอกไปคัดค้านประกันตัวไม่ให้มันประกันตัว
แล้วตอนนี้เรารู้ว่าเขาอยู่ในเรือนจำแล้ว
รู้รู้
โทษของเขาสิบปีกว่าแล้วแม่รู้สึกยังไงบ้าง
ไม่ดีเลย
ทำไมครับ
เดี๋ยวออกมา
แม่คิดว่าเขามีโอกาสได้ออกมา
คงอาจจะมันต้องมีอยู่แล้วแค่สิบหกปีกับอีกเจ็ดเดือนเอง
อืมแล้วแม่คิดว่าเขาจะติดครบสิบกว่าปีไหมสิบหกปี
แก ไม่ไม่อ่ะเพราะว่ามันมีโอกาสที่ว่าอะไรอภัยโทษอะไรมาทำดีก็อภัยลงมาเรื่อยเรื่อยอย่างเงี้ย
อืม เออ ครับ
นั่นแหละ
แล้วเราจะรู้สึกไม่ปลอดภัยกับชีวิตและทรัพย์สินเราไหมหลังจากที่ว่าเออเขาอาจจะติดแค่ห้าปีหกปีหรืออาจจะติดแค่เจ็ดแปดปีแล้วเขาออกมา
เราใช่เรากลัว
แล้วถ้าเกิดเขาอยู่ๆเขาออกมาภายในห้าหกปีแล้วแม่จะรู้สึกยังไง
ก็กลัวมากระแวงกลัวแบบเขาจะมาเอาทำกับครอบครัวเราอีกอย่างเงี้ย
อืม
เรากลัวมากเลย
น้องรอดในครั้งนี้น้องคิดว่า
เหมือนเกิดใหม่เลย
เออ
เหมือนเกิดใหม่
แต่เกิดใหม่ของคุณคุณก็มี
แต่ก็ไม่เหมือนเดิม
คุณไม่เหมือนเดิมนะ
ใช่ค่ะ ทำงานไม่ได้
ติดเตียงกี่วันตั้งแต่รักษาจนตั้งแต่วันที่โดนยิงเข้าโรงพยาบาลกี่วันถึงจะออกมาใช้ชีวิตได้ปกติ
ติดเตียง อยู่โรงพยาบาล สี่ เดือนเต็มค่ะ สี่เดือนเต็มแล้วออกมาใช้ชีวิตข้างนอกที่บ้านก็คือ
อืม
หก เดือน เจ็ด เดือนกว่าจะเดินได้ต้องกายภาพ
กี่วันที่กี่วันที่เขาบอกว่าเออรู้สึกว่าตัวเองรอดที่คุณหมอบอกว่าเออรอดแล้ว
คือฟื้นมาครั้งแรกอาทิตย์หนึ่งนี่หมอยังบอกว่าหนูเบลอร์ด่าหมอ ด่าหมอมั่ง พูดจาไม่เพราะ
ด่าอะไรหมอเพราะเราไม่รู้สึก
ด่าสารพัดเลย ใช่
เจ็บ
หมอบอกว่าหมอโทรมาหาแม่บอกน้องทำไมด่าอย่างนี้แม่ก็บอกน้องไม่เคยด่านะ
อืม อืม
น่าจะเบลอร์ยา
อืม
เพราะว่าเขา เขาฉีดยาแก้ปวดทุก ทุกหนึ่งชั่วโมง
โอ้โหแต่มัน
หนูฟื้นมาครั้งแรกเจอแผลตัวเองก็ทำใจไม่ได้อะ
อืม
คือตัวเองนี่ชาไปหมดแล้ว ไม่รู้สึกขาเขินไม่รู้สึกเลย
อืม อืม
ใช่
เจ็บตอนนั้นเจ็บ
เจ็บ
อืม
ทรมานเหมือนกันนะคะ
อืม
เขาก็ไม่ ไม่ ไม่ได้มาถาม ไม่ได้มาเยียวยา ไม่ได้มา
แต่มันมีเขาบอกว่าวันที่เขาเสร็จเขายอมยอมมอบตัวเลย
ไม่ยอมเขาหนีค่ะ
เขาหนี
ลูกพี่เขาโทรให้มามอบตัว
อ่าแล้วก็คุยเขาบอกว่าวันในวันนั้นเลยตกลงอีกวันหนึ่งเหรอถึงเขามามอบตัว
อีกวันหนึ่งมามอบ
อีกวันหนึ่งมามอบตัวเขาเยียวยาอะไรให้คุณบ้างไหม
ไม่
เขาก็ไม่ได้เยียวยา
ที่บ้านก็ไม่เคยมาถาม ไม่เคยมาอะไร
อืม
ใช่
เหตุการณ์ในครั้งนี้ เอาตรงๆเลยนะ ถ้ากูบอยจะวิเคราะห์มันเรื่องอะไรของเขา
เรื่องของคนอื่น ที่หนูเข้าไปเกี่ยวเอง ที่หนูเลือกที่จะแบบปากไวเอง ไปยุ่งเรื่องของใช่
ที่ไปฟ้องไปยุ่งเรื่องเขาที่ไปบอกเขา
ประมาณนี้ค่ะ
อืม
ไม่ไม่ใช่เรื่อง
นี่คือเรื่องจริง
นี่เรื่องจริงค่ะ
คุณผู้ชมครับนี่คือเรื่องจริงจริงๆที่ฟังจากปากน้องเบลนะน้องเบลเขาพูดจริงๆว่าสุดท้ายแล้วมันก็คือเป็นการที่ปากไวถ้ามันสามารถย้อนเวลาไปได้หนูจะเลือกเลือกเลือกไปแก้ไขอะไรในชีวิตได้
เลือกที่จะไม่ยุ่งกับเขาเลยตั้งแต่แรก
ไม่เอาเลย
ใช่ เลือกผิด
ทุกวันนี้ผลกระทบจากตัวหนูเองในเรื่องของน่าจะเป็นเรื่องของขาที่มันมีความลีบลงกว่าเก่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็การเดินเหินที่ไม่เหมือนเดิม
ไม่ปกติ
ในการรักษาคุณหมอว่ายังไงคุณหมอบอกว่าไงมันจะมีผลกระทบจากอาการโดนในครั้งนี้ในช่วงลำตัวมีผลกระทบอะไรกับหนูบ้าง
ผลกระทบหนูว่าเป็นที่ขามากกว่า
ทุกวันนี้ได้ยังอยากจะไปทำงานหรือกลับไปทำงานไหม
อยากอยากทำงาน
อยากทำงานอะไรลูก
อยากทำงานแบบ
หนูเรียนจบอะไรมา
ที่ มสามค่ะ
หนูอยากทำงานเกี่ยวกับอะไร
อะไรก็ได้ที่ ที่ไม่ผิดกฎหมายค่ะ
ขอโซนที่อ่างทองอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
อยากขอ ความอนุเคราะห์จากผู้ประกอบการในจังหวัดอ่างทองนะครับในละแวกอำเภอ
ป่าโมก
ป่าโมกนะฮะก็อยากให้ท่านแบบช่วยเหลือน้องเบลในการทำงานสักนิดนึงเพราะว่าเบลเองเขาก็อยากจะทำงานเพื่อเลี้ยงตัวเองนะครับกับกับชีวิตในวัยรุ่นที่เกิดความผิดพลาดที่เลือกคนผิดไม่ว่าจะเป็นแฟนคนที่ <laughs> อยู่ในเรือนจำแล้วก็อีกคนหนึ่งไม่รู้ว่าไอ้เจ้าพงไปเจอกับแฟนคนนั้นหรือเปล่าเขาเจอกันปะ
ใช่ค่ะ เจอกันค่ะ
น่าจะเจอกันด้วย
แล้วก็น่าน่าน่าจะมีการตี
อ๋อตีกันไม่รู้นี่ไม่รู้จริงหรือเปล่า
<laughs> คือจริงค่ะ
มีประเด็นกันอยู่
ประเด็นกันอยู่
อยู่ข้างใน
ใช่ค่ะ
อ่างทองน่าจะจับแยกแล้วแล้วก็เท่าที่โกบอยทราบมาล่าสุดเนี่ยน่าจะมีการย้ายเจ้าพงออกไปแล้ว
ค่ะ
เนาะแล้วจริงไหมที่เขาเขียนจดหมายมาเขาเล่าให้โกบอยฟังเขาเขียนจดหมายแล้วคุณบอกว่าให้เขาดูแลตัวเองด้วย
เขา ไม่จริงค่ะเขามีแต่เขาเขียนมาแล้วเพื่อนอีกคนหนึ่งถ่ายรูปส่งมาหนูก็ได้แต่อ่านแต่ว่าไม่ได้บอกอะไร
อืม
หนูบอกว่ามีแต่บอกว่าฝากบอกด้วยว่าอโหสิกรรมให้
อืม
อย่าจองเวรจองกรรม
อืม
รับคำขอโทษแต่ว่าไม่ยกโทษให้
อ่าฟังไว้ดีนะครับรับคำขอโทษแต่ไม่ยกโทษให้
แค่นั้น ค่ะ
บทเรียนในครั้งนี้ถ้าจะสอนคนที่ดูคลิปนี้อยู่มันสอนอะไรกับวัยรุ่นน้องๆหนูๆวัยรุ่น
ทำอะไรก็คิดคิดก่อน
อืม
คิดก่อนที่จะทำ
อืม
ค่ะ
และเลือกคนไม่เป็นด้วย
ใช่ค่ะ
โกบอยคัทครับขอบคุณน้องเบลมากนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ